สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Gorroainor เองนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับตัวละคร ตัวละคร บิลโหล ซึ่งเกมนี้นะผมคิดว่าผมเล่นเป็น บิโลป่า เพราะไม่มีใครเล่นป่าไงและสุดท้ายผมจับบิโลป่าเนาะ ก็ ไปดูกันในเกมนะครับว่าสภาพมันเป็นยังไง ก็เริ่มผมฟาร์มที่ พับฟ้าก่อนนะเพราะว่ามัน เหมือนกับ เหมือนกับอะไร เหมือนกับว่า buff ฟ้าต้องเป็นคู่เวรคู่กรรมของ ของใครของเบียโลเพราะเบียโลมันต้องใช้ mana เยอะมากๆเลยใช่ไหมเออ เออมันก็ใช่ครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ลำบากสุดๆสำหรับผม เพราะว่าเอออย่าเพิ่ง spoil นะเพื่อนขอร้อง เอออย่า spoil นะ spoil เดี๋ยวเจ๊งอืมไม่ spoil ก็ได้ first blood เอาเปิดด้วยโอเมน first blood แล้ว งานนี้ก็สวยสิครับมามาเลยมาชิงเชิงชิงชัง ไอ้ยมันมันเป็นเกมสองเกมนะครับ คือสองเกมผมเล่นติดต่อกันนะครับ ก็อันนี้เป็นเกมแรกที่ผมเล่นป่าเนาะอีกหนึ่งเกมผมเล่นบิโลเป็นบิโล off ก็ดูพี่หลามของเราชิงชังชิงชังพี่หลามเอาอีกแล้วพี่หลาม อืมอร่อยเหลือเกิน มาอีกมาอีกมาอีกอืม เฮ้ยเมื่อไหร่มันไปทางอื่นบ้างเนี่ยวีลาก็ว่างั้นแหละเมื่อไหร่มันจะไปที่อื่นบ้างเนี่ยเฮ้ย ดูดูเบลโลเบลโล มันจะซ่อนอยู่ในหญ้าอีกนานไหม แล้ว ก็อย่างว่าแหละครับตอนนี้ผมผมยังไม่ได้กดดูของเนาะ อีกสักพัก กี่นาทีผมจำไม่ได้แต่ว่าถ้าผม ตอนที่ผมกดเนาะผมก็ไม่คิดว่าเออผมจะเจออะไรที่หนักหนาสาหัส คือเดี๋ยวเพื่อนๆก็รับชมเอาเองเนาะเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุก เอาเลยเอาเอา สู้ตายเพื่อนสู้ตาย เฮ้ยขังมันไม่ได้อีกแล้วอ่ะหนูขังมันไม่ได้ ฮายเตะลำโกโกวา ก็ เป็นอะไรที่อ้า โอเมนฟาดหาง ลูกลูกจิตได้แล้วลูกจิตได้น้องคิซี่ ระวังโดน nerf นะโอเมน เดี๋ยวจะไปฟ้อง จี เอ็ม ที่ nerf โอเมนลง อย่านี่น้องสาว ปัจจุบันพี่ก็โดน nerf อยู่แล้ว ก็ผมก็ทำกลับกลับมาฟาร์ม บิโล ฉลามนั้นชอบงับคุณ อะไรนะ ทุกคนเห็นอ่าใน TikTok อะไรนะ มันจะมีไอตัวไม้ทุงทุงทุงกับไอฉลาม ฉลามนี่เป็นอะไรนะ ที่เป็นรองเท้าอ่ะผมก็จำไม่ได้อ่ะ ขึ้นยังไง อะไรปลาไหลฟันอย่างเดียวปลาไหลไม่สน อืมปลาไหลเจอกับ หลามไหมอะ ไหลกับหลาม โอ้โห ชื่อข้อดีดี ชิงชับชิงชัง ยา ยายานี่นี่ ขออีกทีนะหลามอืมโลเลี้ยวใจเย็นโลเลี้ยวโลเลี้ยวเปิด ulti แล้วนี่จะลำแม่จะลำให้เละเลย แม่จะลำให้เละโอ้ยไม่ไล่แล้วไม่ไล่แล้วใจเย็นอะโลเลี้ยวเล่นโลเลี้ยวคุยกันก่อน ไม่คุยสิอ้ายตาล็อกจิน ไอ้หนีก่อนตาล็อกจินตาล็อกจินมา ไอ้ใครช่วยด้วยโอ้ย น้องสาว น้องสาวหนีพี่ไปสักไกลอย่างนี้พี่จะจับน้องสาวยังไง ไม่ต้องจับหนูหรอก เละตุ้มเป๊ะเกิดอีกทีเลยเรา อืมไอ้หลามบิวโลของเรานี่มันจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย ทำได้สิใจเย็นๆกระดูกชุมทางกำลังคงชงช่างชิงช่างชิงโฉงชิงแฉงมันพูดอะไรวะ มันบอกว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ปลาไหลพูดตอนไหนอ่ะ ไม่ได้ไหลพูดเอาตอนนี้ไหลพูดแล้ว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 ไหลบอกว่าไหลไม่ได้เกี่ยว อ้าว ไหลไม่เกี่ยวแล้วใครวะ ชุชุชุดึงชุงทางชิงช่างเชงชุงชุงชุง เอ้ย ข้าเคยเห็นทะเลลึกและข้าเคยอยู่ในนั้นมาก่อนคนที่หาสมบัติ ก็มักจะเจอความบรรลัยชิบหายตลอด ใครโดยเฉพาะตัวข้านี่แหละข้าเคยอยู่จุดสูงสุดมาก่อน และเป็นนักล่าในห่วงโซ่อาหาร มันอร่อยไหม อร่อยไหมล่ะ หืม เป็นไงล่ะอาหารของพวกฉันอร่อยไหม ชิงชางชิงชางชิงป้อมแตกอือหือ อ่า อืม วีล่าก็ทำอะไรไม่ได้ไอ้ซับออกของอะไรซับ เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหมซักมันออกของอะไร ไม่ทันได้ดูอ่ะขออีกทีดิ ขออีกทีได้หรือเปล่าเฮีโร่ นั่นไงซักเมื่อไหรจะออกของตามซัก ไม่สนค่ะหนูไม่สนหนูไม่ใช่ซับแต่หนูเป็นเมด ชิปหายของความเป็นทีมมันมาแล้วไง ชิปหายทันทีเมื่อทีมไม่มี support ก็อย่างว่าแหละครับ ก็เกมนี้ก็ผมก็ทำใจอย่างเดียวเพราะว่า sup ผมออกหิน sup ก็จริง แต่เขาไม่ได้ออกเต็มๆอะครับ มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่แบบ เวลาเจออะไรอย่างเงี้ยมันเล่นยากไง ถ้าเกิดว่าตัว sup มันไม่ได้ sup จริงๆเงี้ย เห็นไหมอย่างเกมนี้ถ้าเกิดว่า sup ออก เป็น heal หรือว่าเป็นอะไรที่สามารถช่วยชีวิต เราได้อะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย และเป็นไงล่ะ สุดท้ายไม่ออกหิน sup ก็โดนไปสิ ใครจะออกล่ะ หนูไม่ออกเด็ดขาดเลยใครจะออกก็ออก งั้นก็ขายทิ้ง เดี๋ยวพี่หลามออกเอง ไม่ค่ะ สุภาพบุรุษอย่างผม ไม่เคยปล่อยให้ buff ฟ้าหลุดมือ เอ้ยเอ้ยนั่น buff ฟ้าของเบียวโลนะเว้ย ไม่มีทางที่ผมจะปล่อยให้เบียวโลได้ buff ฟ้า โอ้ยทั้งโดนแย่ง buff ฟ้า อืมทั้ง sup ไม่เอาอะไรทั้งนั้น โอ้ย เป็นไงล่ะ buff ฟ้าก็ทำงานนี่วีล่าทำงานแล้วเห็นไหม เฮ้ย โดนแย่งทำ buff ฟ้า sup ก็ไม่ออกหินให้เต็มขั้น โอ้ยอย่างนี้โอกาสชนะก็คงจะไม่มีนี่เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะคะ หัวใจของฉันมอบให้เธอคนเดียวนะคะปลาไหล ลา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 มันว่าอะไรวะ มันบอกว่าสวยสวยสวยจะว้าว อ้าวโกโกวาได้กินฟรี กินหูฉลามด้วยฮะ หลามมันหลุดนะ หลามมันลวน เกมนี้ทำผมลวนเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันลวนจริงๆนะมันลวนชนิดแบบ ผม ลวนมากเลยลวนแบบอะไรของซับ ออกหิน แต่ออกไม่เต็มแต่ว่าต้องยอมรับว่าแวน กับอาเมดเรา late game ที่เป็นตัวที่มีประโยชน์เนาะ แล้วก็ หลามไม่ไหวแล้วแล้วก็อะไร แล้วก็ความรู้สึกของผมคือ คุณไม่พร้อมจะเล่นซับคุณจะเล่นทำเพื่ออะไร นั่นแหละ เหมือนกับมาปั๊มเม็ดแล้วก็ทำให้ความรู้สึกของคนที่แบบ เขาตั้งใจเล่นอะต้องเสียความรู้สึกอะ คุณผู้ชมเข้าใจไหม ก็ประมาณแบบว่าอืม ก็เข้าใจเนาะคนที่ตั้งใจเล่นแล้วเวลาเจอแบบนี้ มาแล้วพี่หลามมาแล้วชิงชังเชงนี่พี่หลามได้กินแล้ว พี่หลามอะไรต่อคะ พี่หลามจะกินเนื้อวัวเนื้อวัวเนื้อวัวเนื้อควายไม่ใช่วัวได้แล้วจะกินเนื้อปลาไหลต่อเฮ้ยปลาไหลมาใกล้ๆหน่อยสิโอเมนจับมันหน่อย ลูกจิตก็ตามอยู่ มันบอกว่าอะไรวะ บอกว่าไม่ได้กินมันหรอก มาแล้วพี่หลามมาแล้วพี่หลามพี่หลามเอาหมดพี่หลามฝากด้วยแวนได้เลยครับสุภาพบุรุษแบบผมไม่เคยปล่อย Enjoy ครับฟู คำว่า Enjoy ครับฟูเป็นสมัยก่อนนะสมัยตอนที่แวนยังใช้ ใช่ แวนมี damage เวทด้วยมาทุกคนเคยรู้หรือเปล่าคนที่เล่นใหม่ๆอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับแต่ว่าเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อน ก่อนนะเมื่อก่อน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 โอ้ยเลิกก่อนสักทีเถอะพูดดีๆ เมื่อก่อนแวนเป็นตัวที่ damage เวทแรงมาก burst ชุดเดียวคือหายอะ ตัวบางๆอย่างนาคอสมาล้วงหรือว่า ตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวที่แบบล้วงง่ายๆอ่ะ อย่าง เคนเมื่อก่อน เจอ แวนสายเวทที่เดียวก็คือแตกเลยนะ ถ้าเกิดว่าฆ่าแวนไม่ได้หรือแวนจับได้แวนเห็นอย่างเงี้ย ที่เดียวแตกเลย นะเมื่อก่อนแล้วเอาปัจจุบันก่อน ปัจจุบันแวนก็ยังแรงอยู่ดีอะครับต่อให้เป็นสายกายภาพแล้วก็ยังแรงอยู่ดี เออชูช่างชูช่างโกโกวาโกโกวา ชุดโกโกวาอยู่ที่ไหนมันไม่มี ลูกจิตตามได้ไหม ลูกจิตอยากจะได้สักคนสองคนน่ะ โอ้ยไม่ต้องตามหลามหรอกหลามไม่เคยได้อะไรอยู่แล้ว เละสิซับออกของก็ออกไม่เต็ม โอ้ยไม่เต็มไม่เต็มหน่อยอย่างนี้ก็อืม จะบอกว่าโอกาสชนะมันก็ไม่มีอยู่แล้วอ่ะเพราะว่า จะบอกว่าจะด่าผมอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเพราะว่าผมก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ต่อให้ผมแบกได้ก็จริงอ่ะแต่ถ้าเกิดว่า ซับเรายังออกของแบบนี้มันทำให้แบบรู้สึกเหมือนไม่โอเคอ่ะ แล้วเมื่อไหร่ซับมันจะออกของเต็มๆสักทีไม่รู้ ได้มังกรแล้วลุยลุยพี่ลาบลุยลุยอะไรอ่ะเลือดมันนิดเดียวให้มันลุยได้หมดได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่นเยอะสุภาพบุรุษแตกไปแล้ว เอาแตกอีกหนึ่งโอ้โหกดยอมแพ้กันรัวๆโอ้โหงานนี้เหลือพี่หลามตัวเดียวจะไหวไหมพี่หลาม ไม่รู้ ไหวไม่ไหวก็ต้องบอกว่าไหวไว้ก่อน มาแล้วชื่อช้างเชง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 โอ้โหนี่ขนาดตีขนาดนี้ยังไม่เข้าเลยโตโร่จะถึกไปไหนเนี่ย โอ้ยเขาดันมาถึงหน้าป้อมแล้วล่ะ เอายังไงดี เฮ้ย ซับเอ้ย ซับ เมื่อไหร่จะออกของสักเต็มสักทีเนี่ยโอ้เปิดไมค์ด่าซับละ เอ้ยออกของเต็มที่เอ้ย แล้วก็ปิดไมค์อืม นั่นแหละครับคือความรู้สึกของคนที่แบบมึงเล่นซับอะไรมึงไม่ออกของซับที่เต็มสักที โอ้ยอย่างนี้ก็ตายทีอย่างน้อยก็สัก อย่างหนึ่งก็ยังดีอย่างน้อยไม่ใช่หินซับหินก็คือหินอย่างเดียวไม่ออกของอย่างอื่นแล้วอ่ะ คือ เออ ระบายความรู้สึกแต่เกมนี้ก็ทำอะไรไม่ได้อีกละ ไป แล้วไป รับเข้าไปกับยังยัง ยังไม่ออกอีก อืมแล้วนั่นคือความรู้สึกที่เมื่อกี้ผมด่าไปรอบหนึ่งนะ พี่หลามด่าเขาด้วยเหรอ ด่าสิ ด่าจนเจ็บคอแล้วเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะออกซับเนี่ยอืมไม่รู้ ก็อย่างที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนเห็นนะครับ นี่ก็คือความลำบากของการเล่นแล้ว แบบซับของเราเหมือนไม่เต็มใจซับอ่ะ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ออกหินซับให้เต็มๆและนี่จะเตือนว่าผม เอ เอฟ เค ไม่ใช่ผมก็เดินไปเดินมาเพื่อสู้อยู่ แล้วผมทำยังไงอ่ะสุดท้ายผมเข้าไปล้วงใครไม่ได้ผมก็ตายเพราะว่า มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ แต่มันจะทำอย่างนี้ก็ไม่ถูกอ่ะเพื่อน จะเปิดไมค์ด่าเขาอีกทีนึงแล้วตอนนี้เพราะว่า มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ เพราะว่าซับผมมันไม่ได้เอาของซับช่วยเพื่อนอ่ะ อ่าและเกมนี้ก็แพ้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วครับ แพ้แบบไม่มีทางสู้ได้เลยอ่ะ ต่อให้ผมเกิดก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า มันผมไม่รู้นะอาจจะเป็นฝีมือผมเองนะที่เล่น กากเอง ใช่กากเอง ใช่กากเอง ใช่ ยอมรับความจริงเลย ก็เกมนี้ก็แพ้ไป แต่ก็ ไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะ นี่เข้าเกมที่สองครับนี่เกมที่สองแล้วล่ะ เอาละเข้าสู่เกมอืมพี่หลาม offlane โอ้สุดยอดสุดยอด พี่หลาม offlane วู้ วู้สู้ตายแล้วพี่หลาม offlane ยังไงก็เชื่อว่าพี่หลามชนะแน่นอน อ่าออกของอะไรดีเนาะนี่ออกกรงเล็บก่อนเลยทำให้หลามตีเร็วขึ้น เกมนี้เจอกับโมทอสก็ไม่เท่าไหร่หม้อทอดจ้าหม้อทอดหม้อทอดเหรอนี่ไงเป็นไงล่ะหม้อทอด first blood เลย หม้อทอดนะเป็นตัวต้นเกมที่แบบอืมเอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าหลาม offlane เนี่ยได้เปรียบอยู่ ต่อให้เจอตัวอื่นๆก็ช่าง ถ้าเล่นเขาเล่นไม่ค่อยเป็นนะแล้วเจอ บิโลเนี่ยบิโล offlane เป็นตัวที่ได้เปรียบอยู่ เยอะพอสมควรแต่ก็ใช้ mana เยอะเหมือนกันนะเพื่อน อืม ขอฝากคลิปก่อน มามามาสิมาเราจะรอนายอยู่มานี่นี่นี่มามาสิมอทอสมาโอ้ยไม่เอา โอ้ยโมทอสอย่างได้ต้องกลัวหลามแล้วเนี่ย กลัวทำไมอ่ะ หลามไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนี่นี่เอ้ย ชุบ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 ตายซะ แล้วก็ปุ๊บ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 เก็บเลือดก่อนปุ๊บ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 เก็บเลือดเก็บเลือด เก็บเลือดก่อนตุ๊บอาซิวมาชิบหายชุบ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 มาซิว ulti ใส่ผมเลยเหรอ ซิวทำไมถึงยอมเสีย ulti ไม่ได้สิเลือดเหลือนิดเดียวเองโดนมันเก็บ ไม่งั้นเราก็เละ เกมนี้ก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับเนื่องจากว่า sup ของเราเป็นอาริสก็โอเคอยู่เล่นง่าย ก็เล่นง่ายง่ายอยู่แต่ว่าเพื่อนๆไปลุ้นเอาตอน late game นะผมก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมมันจะเป็นยังไง เอาละ ขอฟังต่อโมทอสมาสิโมทอสนี่ไม่เอาโมทอสไม่เอาโมทอสไม่สู้ใจเย็นหลามหลามใจเย็น หลามใจร้อนจัง ไม่ได้หลามปล่อยไปไม่ได้ เฮ้ยหลามก็ปล่อยหน่อยเถอะขอร้อง โมทอสแค่แวบมาหาเท่านั้นเองเฮ้ยชุบดันออกมาแล้วก็ชิงชังเชงชิงชังเชงเฮ้ยชุบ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 วิ่ฝากไว้ก่อนเถอะหลามขอฝากก่อนนะโมทอสเดี๋ยวหลามเอาคืนแน่นอน เออไม่ได้กินโมทอสหรอก หลามจะลงไปล่างแล้วหลามว่ายน้ำอุ้ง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 จ้าชิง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 ชังชิงชิงชัง ชิงชิงชัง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  ชิงชิงชังและเกมนี้ของเรามูลาดฟาร์มหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เป็นเกมที่สนุกดีเกมหนึ่ง ชิงชิงชังชิงชิงชังอืมย้อนมาช่วยแล้ว สอนพระเจ้าพี่แกเอ้ยผิดผิดผิดไม่ใช่สอนพระเจ้าเมื่อกี้เป็นแค่ธนูธรรมดาขอโทษด้วยหลาม สอนพระเจ้าไปแดกนี่เป็นไงสอนพระเจ้าหืม จุ๊บปุ๊บชิงชิงชังอืมเป็นไงล่ะอลิสได้กินแหวนอลิสเป็นไงบ้างสวยเลยอลิสสวย เอ้ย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 เจ้าเจ้าโอ้ยอะไรอะไรคิกซี่อะไรคิกซี่คิกซี่ คิกซี่จะเอากับยอนได้ยังไง ไม่ได้ง่ายๆหรอก อืมเดี๋ยวจะบอกให้พ่อ จี เอ็ม บัฟยอดลงอีกค่ะพ่อ ล่าสุด คิกซี่มันฟ้องพ่อมันแล้วยอนเตรียมตัวโดนบัฟด้วยเลยยอน เกี่ยวอะไรอ่ะพระเจ้าไม่เกี่ยว ยอนก็แค่เทพเจ้าธรรมดายอนไม่เกี่ยวเลยลืมลืมไปครับทุกคนเกมนี้ไฮยาเตะฟาร์ม แล้วทำไมมันถึงเอาไฮยาเตะมาฟาร์ม ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันแต่ว่า ถ้าเกมลูกเกมเราได้เปรียบก็ไม่มีปัญหาอะไร ขอแค่สู้ สู้และอึดใจเดียว นี่แน่นี่นี่นี่เป็นไงล่ะนี่นี่นี่เอามาทอด execute ทำไม execute เผื่อจะได้กินเทพยอน ป้อมแตกไปดิเป็นไงล่ะโกโกวาทำแตกเองจ้า ชุดโกโกวาทุกคนอยากเห็นหรือเปล่า จะบอกว่าเห็นจนเบื่อแล้วล่ะ อืมแล้วก็มาอีกทีนึง เอ้ยเหนื่อยชะมัด เอ้าเมื่อกี้มันกดอะไร กด flicker ทำไมมันถึงกด ไม่รู้มันพลาด อืมโกโกวาได้กินเห็นไหม หมูทอดเกี๊ยวอร่อยดีอ่ะ เจอลุมอย่างเดียวเลย และที่หลามโดนลุงอ่ะหลามเคยพูดอะไรไหมฮะหมูทอด ก็พูดง่ายนะแหลม ไม่ดูชะตากูเลยตอนเนี้ยกูจะเอาอะไรไปสู้กับพวกมึง ชิงชังเชง ชิงชังเชงชิงชังเชงโอ้ยมันทุบเรา ฝากไว้ก่อน ขอบคุณมากอลิสอลิสเต็มใจเพิ่มเลือดให้อลิสเต็มใจเสนอขอเสนออลิสขอเสนอชิงเชงชังชิงเชงชังชิงเชงชังสวยหลามสวยหลามหลามสวยไว้สวยไว้สวยสวยเอาอีกเอาอีกหลามเอาอีกบิวโลบิวโลวู้ฮู้ โดนซิลเก็บ แต่ซิล เทพเจ้าสายละเวทซิล มาโดนก็เก็บไปโดนโดนไฮยาเตะลำโกโกวาสวยๆเป็นไงล่ะทีเนี้ยก็บุกบ้านได้แล้ว เราจะไม่ยอม เพราะบ้านสำคัญสำหรับเราโมทอสจะไม่ยอม ไม่ยอมก็โดนลำโกโกวาไปอีกทีหนึ่งปาแล้วก็ใจพิ้วพิ้วพิ้วลำโกโกวา สอนเทพเจ้า เอาสอนพระเจ้าไปแดกซะ โดนตรงไหนเนี่ย ไม่เห็นปล่อยเลย อืมปล่อยหลายรอบแล้วไม่เห็นเองบิโล เออเออสรุปบิโลผิดเองแหละขอโทษ มัวแต่ตีคลิปอยู่นั่นแหละ เอาละบิโลจะเอา buff ฟ้า ชะชิงช้างชิงชิงชิงช้างช้างชิง double kill เอาแล้วไฮยาเตะโดนแล้วโกโกวาไม่ได้ตั้งใจ โกโกวาแค่อยากจะ อยากจากอะไร อยากจะช่วยเพื่อนๆแต่ดันโดนซิลใช้ มีด ห่วงของซิลเนี่ยมันหมุนปิ้วปิ้วแล้วก็ปาด โอ้โห เจ็บ อืม ระหว่างนี้ก็มาดู พี่หลามก่อน ฟาร์มซะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย ฟิงฟางเฟงมังกรยังบอก เอาไปเถอะชีวิตกู เอาได้เอาไปเลย อืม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 เป็น ไอ้นี่คิกซี่ลูกรัก จี เอ็ม เป็นอะไรนะ ไอ้ อืม ดูครับเพื่อนๆ คือรูปเกมต่างกันมากๆ เกมแรกกับเกมที่สองคือต่างกันจริงๆนะ ยอมรับจริงๆว่าเกมแรกกับ โอ้ย ถึงแม้อันนี้จะเป็นอาริ sup แต่ว่าถ้าคนที่เล่น sup เป็น แล้วช่วย support ทีมดีๆอย่างเงี้ย โอกาสชนะมันสูงนะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอแบบเมื่อกี้ผม โอ้โห แทบจะบ้าตายเพราะ sup จะบอกว่าแม่งด่ามันหลายรอบแล้วนะในเกมที่แล้วคือด่าจนแบบไม่รู้จะด่ายังไง ก็คือบอกว่าให้ออกหิน sup อะให้ สักอันที่ขั้นที่สองก็ได้ อย่างน้อยก็ยังพอช่วยเพื่อนได้เงี้ยมันออกขั้นเดียวมันเล่นยากอะพูดจริงๆนะ แล้วก็ได้กิน โอ้ยถ้าจะมาขนาดนี้ก็เก็บไปเถอะขอร้อง เก็บไปอย่าให้เหลือไว้เลย เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ ไปถึงให้เก็บใครด้วยคะ เก็บลอมโบนี่แหละ เก็บซิลด้วย ซิลก็ไม่น่าจะไหว โอ้ และไอ้นั่นมันก็ฟาร์มป่าเราจะหมด โอ้ย ไม่มีใครสนใจเลยป่าเราหายหมดแล้ว โดนไอ้หลามเบียวโลมัน ซุ่มแดกไปหมด อือหือ มันร้ายนะเนี่ย ไม่ได้ร้ายอะไรเลย ก็แค่คนธรรมดาที่ว่ายน้ำเป็น เป็นฉลามดำน้ำอุ้ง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 อย่างเดียว อือหือ หยอดซอย ซอยหยอดซอย ช่วยหยอดด้วย ได้เลย อุ้งอุ้งอุ้งชิงช้างเชงอุ้งอุ้งอุ้งชิงช้างเชงอุ้งอุ้งอุ้งชิงช้างเชง ฟอทีเล็กทะลุก็เน่งก็นั่ง ทุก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  โกโกวาโกโกวา เอ้ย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 แวนแวนแวนเนียวซอยป้อยมแล้ว มันแอบเนียน เป็นยังไงนะแวน แอบเนียนเหรอ แอบเนียน เนียนยังไง เนียนยังไงเฮ้อ เป็นไงสอนของพระเจ้ารุนแรงแค่ไหน รู้หรือยังล่ะแวน โอ้โห ยิ่ง late game ย้อนยิ่งเกิด ยิ่งทำอะไรไม่ได้ อ้ายสุภาพบุรุษอย่างผมก็คงทำใจได้อย่างเดียวครับ ชิงชังเชง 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 ชิงชังเชงชิงชังเชงชังชิงชังเชง ชิงชังเชงชุบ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  อ้าวโดนสอนพระเจ้าซะแล้ว ซิวไม่ทันได้ตั้งตัวเลย โดนสอนพระเจ้าโอ้ยรุนแรงเหลือเกิน ชิงชังเชงกาลีขอนะขอมาฟ้าเถอะกาลี ฉันแค่มาช่วยตีเองนะ กาลีก็อยากให้ได้เหมือนกันกาลีก็อยากใช้บัฟฟ้าเหมือนกันนะกาลีต้องการ อลิสเห็นด้วยเลยค่ะ โอ้ย แต่ว่าตอนนี้อาลิสก็ลำบากนะ ใครแกล้งอาลิสเสียงแบบนั้นอะ อาลิสเองก็ต้องการให้คนช่วยเหมือนกันมาเลยทุกคนมามา ระเบิดทุบเขาให้ อาลิสก็ ระเบิดยก เสียงระเบิดทำไมแปลกๆโมทอส ขอเถอะขอขอขอเถอะขอเถอะขอขอขอนะ เออจบเกมทุกคนจบเกมจบเกมจบเกมจบจบจบ เอ้ยเกมก็ชนะด้วยความ ยากลำบากอยู่พอตัวเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่เท่าเกมแรก ก็อยากจะบอกคนที่เล่น sup นะครับ คนที่เล่น sup ดีๆก็มีแต่ คนที่ตั้งใจว่าตัวเองจะเล่น sup แต่ซื้อหินแค่ขั้นแรกเนี่ย ว่าไม่ต้องเล่นก็ได้ความจริงอ่ะ ขายหินไปเถอะแล้วให้คนอื่นเล่น นะ นี่คือความในใจ ก็ยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม